นกยักษ์ในตำนานและในโลกความจริง เรื่องราวของนกยักษ์ปรากฏอยู่ในเทพนิยายหลายเรื่อง เช่น นกยักษ์จากเรื่อง หนึ่งพันหนึ่ง ราตรี ที่ตัวใหญ่ขนาดจับช้างกินได้ ทำให้ซินแบดกะลาสีผู้กล้าหาญต้องผูกตัวเองติดกับขานกเพื่อหนีเอาชีวิตรอด นกยักษ์ในตำนานมักจะบินได้ตามความเชื่อ แต่ในโลกแห่งความจริง นกยักษ์บางชนิดกลับบินไม่ได้ นกยักษ์ในอดีต โมอา และนกช้าง ในอดีตโลกของเราเคยมีนกยักษ์อยู่หลายชนิด อาทิ นกโมอา สูงประมาณ สามจุดห้า เมตร และหนักถึง สองร้อยสามสิบ กิโลกรัม เคยพบมากบนเกาะนิวซีแลนด์ สูญพันธุ์ไปตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันสี่ร้อย ไข่ของนกโมอา มีความยาว ยี่สิบสี่ เซนติเมตร กว้าง สิบแปด เซนติเมตร มีปริมาตรประมาณ เจ็ด ลิตร และหนัก สี่ถึงห้า กิโลกรัม ซึ่งใหญ่กว่าไข่นกกระจอกเทศ นกช้างสูงประมาณ สาม เมตร และหนักถึง ห้าร้อย กิโลกรัม เคยอาศัยอยู่บนเกาะมาดากัสการ์ นกช้างตัวสุดท้ายตายจากโลกไปตั้งแต่ปีคศหนึ่งพัน ทิ้งไข่ขนาดใหญ่ที่มีความยาวถึง สามสิบสี่ เซนติเมตร เส้นรอบวง หนึ่ง เมตร คิดเป็นปริมาตร เก้าถึงสิบ ลิตร เทียบเท่าไข่ไก่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ฟอง ทั้งนกโมอาและนกช้างต่างก็เป็นนกที่บินไม่ได้ แม้ปัจจุบันจะสูญพันธุ์ไปแล้ว แต่ก็ทิ้งซากกระดูกและไข่จำนวนมากไว้เป็นหลักฐานให้ศึกษา การค้นพบนกโมอาที่ไพรมิดแวลลีย์ ประวัติการศึกษาค้นคว้าเรื่องนกโมอา เริ่มต้นอย่างน่าสนใจที่หุบเขาไพรมิดแวลลีย์ซึ่งตั้งอยู่ในภูมิภาคแคนเทอร์เบอรีทางตอนกลางของเกาะใต้ในนิวซีแลนด์ ห่างจากเมืองไครสต์เชิร์ชประมาณ แปดสิบ กิโลเมตร บริเวณนี้เป็นที่รู้จักในฐานะแหล่งสำคัญทางธรณีวิทยา และบรรพชีวิตวิทยา ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด โจเซฟ ฮอกเดน เกษตรกรพร้อมบุตรชายโรเบิร์ต ขณะขุดหลุมใกล้หนองน้ำเพื่อฝังม้าที่ตาย ได้พบกองกระดูกจำนวนมากที่มีรูปร่างประหลาด เขาคิดว่าเป็นกระดูกไดโนเสาร์ จึงได้รายงานไปยังสมาคมชีววิทยาแห่งนิวซีแลนด์ หลังจากการตรวจสอบ เจ้าหน้าที่สรุปว่ากระดูกเหล่านี้เป็นของนกโมอาที่สูญพันธุ์ไปหลายร้อยปีแล้ว การค้นพบครั้งนั้นไม่เพียงพบกระดูกนกโมอา หนึ่งร้อยแปดสิบสาม โครง แต่ยังรวมถึงกระดูกสัตว์อื่น ๆ เช่น เพนกวินยักษ์ และปลาโบราณด้วย กระดูกโมอาที่ฮอกเดนพบเป็นของสายพันธุ์ดีนอนิสไกพันทิอัส ซึ่งเป็นนกโมอาสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุด การค้นพบครั้งนี้เป็นหนึ่งในการค้นพบทางชีววิทยาที่สำคัญที่สุด ทำให้เราทราบว่านกโมอาสูง สี่ถึงสี่จุดห้า เมตร หนัก หนึ่ง ร้อยแปดสิบถึงสองร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ตัวเมียมีขนาดใหญ่กว่าตัวผู้ ไม่มีปีกและบินไม่ได้ แต่สามารถวิ่งหนีศัตรูได้ด้วยขาที่แข็งแรง ขนสีน้ำตาล คอยาวเหมือนยีราฟ สาเหตุการสูญพันธุ์ของนกโมอา ปริศนาสำคัญเกี่ยวกับนกโมอาคือ สาเหตุการสูญพันธุ์ มีหลายคำตอบที่แตกต่างกัน ข้อจำกัดทางชีววิทยา นกโมอาวางไข่ครั้งละฟอง ตัวเมียต้องอายุอย่างน้อย ห้า ปี จึงจะวางไข่ได้ และจะเจริญพันธุ์ถึงอายุไม่เกิน สิบสอง ปี การสืบพันธุ์ที่ช้าและจำนวนลูกนกที่น้อย ไม่สามารถทดแทนจำนวนนกที่ถูกล่าได้ การล่าโดยมนุษย์ ชาวเมารีล่านกโมอาเพื่อเป็นอาหาร หากชาวเมารี หนึ่งพัน คน ล่านกทุกวัน นกโมอาจะสูญพันธุ์ภายใน หนึ่งร้อยหกสิบ ปี ขาดประสบการณ์ต่อมนุษย์ นกโมอาไม่เคยเผชิญหน้ากับมนุษย์มาก่อน จึงไม่วิ่งหนี ทำให้การล่าเป็นเรื่องง่าย การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศและการทำลายถิ่นที่อยู่ หนังสือ The Lost World of the Moa Prehistoric Life of New Zealand โดย อาร์ เอ็น Holdaway จากพิพิธภัณฑ์ Canterbury ในปีคศ สองพันสอง ระบุสาเหตุหลักมาจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ การระเบิดของภูเขาไฟ การสูญเสียที่อยู่อาศัย และชีวิตโดยฝีมือมนุษย์ นกช้างแห่งมาดากัสการ์ มาดากัสการ์เป็นเกาะขนาดใหญ่อันดับ สี่ ของโลกในมหาสมุทรอินเดีย ปัจจุบันเป็นที่รู้จักจากฟอสซิลสัตว์ดึกดำบรรพ์มากมาย รวมถึงนกช้าง นักธรรมชาติวิทยาชาวฝรั่งเศส ฟิลิแบร์ คอมเมอร์ซง เดินทางถึงมาดากัสการ์ในปี คศ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง และอุทานว่าเป็นดินแดนที่โลกลืม เนื่องจากมีพืชและสัตว์หลายชนิดที่ไม่พบในที่อื่น หลักฐานทางธรณีวิทยาแสดงให้เห็นว่าในยุคมีโซโซอิก มาดากัสการ์เคยติดกับมหาทวีปกอนวานา และได้แยกตัวออกมา นกช้าง เอพอนิสแม็กซิมัส เป็นนกที่มีน้ำหนักมากที่สุดในโลกถึง สี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัม มีขาใหญ่แข็งแรงและเท้า สาม นิ้ว บินไม่ได้แต่สามารถวิ่งได้ ชาวบ้านเรียกว่าโบรัมเบ้ และมีความเชื่อว่าไข่นกช้างเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งมีส่วนทำให้ประชากรนกลดลง นกช้างกินพืช ผลไม้ ใบไม้เป็นอาหาร ชอบหากินอย่างโดดเดี่ยว และสูญพันธุ์เมื่อประมาณปีคศ หนึ่งพันหกร้อย การวิเคราะห์ ดี เอ็น เอ แสดงให้เห็นว่า นกช้างมีความใกล้เคียงกับนกคีวี ซึ่งเป็นนกท้องถิ่นของนิวซีแลนด์ แม้เกาะทั้งสองจะอยู่ห่างกันถึง หนึ่งหมื่น กิโลเมตร สาเหตุการสูญพันธุ์ของนกช้าง และสมมติฐานการล่าเกินขนาด ในปีคศ สองพันสิบหก เจมส์ แฮนส์ฟอร์ด นักบรรพชีวิตวิทยาจากสมาคม Zoological Society of London รายงานการพบรอยของมีคม บนกระดูกขานกช้างยาว สอง เมตร ซึ่งแสดงว่าเกิดจากการกระทำของมนุษย์ การวัดอายุด้วยเทคโนโลยีนิวเคลียร์ ซี สิบสี่ แสดงว่ากระดูกมีอายุ หนึ่งหมื่นห้าร้อย ปี ซึ่งเป็นหลักฐานว่ามนุษย์กับนกช้างเคยอยู่ร่วมกันบนเกาะเมื่อหมื่นปีก่อน หากนกช้างสูญพันธุ์ในอีก เจ็ดพันห้าร้อย ปีต่อมา ก็แสดงว่ามนุษย์ไม่ได้เป็นตัวการสำคัญในการล่าจนสูญพันธุ์ ในปีคศ หนึ่งเก้าหกหก พอล มาติน จากมหาวิทยาลัยแอริโซนา เสนอสมมุติฐาน Overkill Hypothesis หรือสมมุติฐานการล่าเกินขนาด โดยอ้างว่ามนุษย์รุ่นแรก ๆ ที่เดินทางถึงทวีปอเมริกา เป็นผู้ทำให้สัตว์ขนาดใหญ่ เช่น แมมมอธและสลอธสูญพันธุ์ในช่วงปลายยุคน้ำแข็งไพลสโตซีน เมื่อ หมื่นสามพัน ปีก่อน ด้วยกิจกรรมที่เรียกว่า Blitzkrieg คือการล่าอย่างรวดเร็วและฆ่าจนเกินพอ ตามคำจำกัดความนี้ นกช้างจึงไม่ได้สูญพันธุ์เพราะ Blitzkrieg สาเหตุที่ทำให้นกช้างสูญพันธุ์จึงน่าจะเป็นเรื่องของการเก็บไข่นกไปบริโภคมากเกินไป จนทำให้ประชากรนกลดลงอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการเพิ่มขึ้นของประชากรมนุษย์ที่รบกวนถิ่นที่อยู่ของนกในป่าทำให้ไม่มีสถานที่สร้างรังและเลี้ยงลูกอ่อน ในขณะที่การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศไม่มีหลักฐานสนับสนุนว่าทำให้นกช้างล้มตาย สรุปได้ว่า Blitzkrieg อาจใช้ได้ในกรณีของนกโมอา แต่ใช้ไม่ได้กับนกช้าง นักชีววิทยาจึงยังคงต้องการหลักฐานเพิ่มเติม เพื่อสนับสนุนทฤษฎีการสูญพันธุ์ของสัตว์ใหญ่บนเกาะเหล่านี้ต่อไป